สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
กันได้สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะสวัสดีปิงปองสวัสดีน้องเจนนี่ด้วย
สวัสดียาจ้าสวัสดีเจนนี่
สวัสดีค่ะ
ดูสิ เดี๋ยววันนี้เขามีความดูสิ ไม่ทราบว่าตั้งแต่เราได้ชุดนี้มานี้นักเดินป่าเขาขาดเต็นท์ไปกี่
กับ
ไม่ใช่
ทีมแคมปิ้งอะไม่นี่ไงถ้า
ไม่ใช่
ความอุ่น
กูจะนอนกูก็นอนได้เลยนี่ไง
ใช่ใช่เป็นทางตัวได้เหมือนเล้าไก่อ่ะ เหมือนเล้าไก่อ่ะแล้วพอเช้าแล้วเช้าแล้วเอกเอกเอก
เช้าแล้ว
ไป เดินป่าต่อ
<laughs> ชุดดีมากอ่ะมันอเนกประสงค์อ่ะดี
แป๊บนึงเหมือนเหงาเนาะไม่เจอกันหลายวัน
เหงาเหงาไม่เจอกันหลายวัน
ไม่เจอกัน 7 วันไง
อ่ะไม่เจอเลย
ไม่รู้ว่าน้องๆเรามีอะไรเกิดขึ้นใน
ไม่เจอกันหลายวันก็ต้องมีเรื่องเล่า
ใช่
นะ
กับช่วงนี้เลยค่ะวันก่อนค่ะวัน
ค่ะ
จ้า
ก่อน
วันก่อนค่ะวันก่อน
ทำไมอ่ะทำไม
เรื่องของเรื่องคือเราอะที่อยากจะเอามาพูดไว้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นวิทยาทานว่าเราไม่ควรตัดสินใครจาก
ภายนอก
ภายนอกหรือจาก
อุทาหรณ์เหรออุทาโบร
ใช่เป็นอุทาหรณ์จากสิ่งที่เขาเห็นเราในบางมุมโลกโซเชียลอ่ะมันไม่ได้เห็นเรา 100% ใช่ไหมก็ไม่รู้
ใช
ถูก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 
อะไรอย่างเงี้ย่ วันก่อนไปถ่ายงานที่เชียงใหม่
อืม
ซึ่งไปถ่ายงานในงานคอนเสิร์ตหนึ่งใช่ไหมไปคอนเสิร์ตเราก็ต้องสนุกใช่ไหมมันก็ถ่ายงานสนุกกินเหล้าก็เราก็ลง
ใช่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 
story เลยวู้ร้องเพลงกินเหล้าร้องไป3
อ่า
วันใช่ไหมก็ถ่ายเสร็จปุ๊บบินกลับมากรุงเทพวันรุ่งขึ้นต้องไปถ่ายเทยที่พัทยา
เออเออ
ก็ไปพัทยาไปเล่นเครื่องเล่น
เออ
อู้สนุกสนานยิง
เออ
Angry Bird กูถ่าย Angry Bird ลงยิงวู้
เออ
เครื่องเล่นสนุกสนุก
เออเออ
ตกตอนเย็นต้องขับรถต่อไประยองเพื่อว่าอีกวันหนึ่งต้องถ่ายที่ระยอง
เออ เออเออ
ระยองเพื่อนอยู่อีโอมเอิญ
เออเอออีเอิญอยู่
มึงกูมาถ่ายบ้านมึงเนี่ยกูจะเสร็จแล้วเนี่ยไปถึงระยองประมาณ 6:30
มันมีเวลา
มีเวลากินข้าวกันหน่อย
เออ
ออกมา
เอ
ไหม
หน่อยออกมาหน่อย
อ
อีโอมเอิญได้มึงกูมีหมึกช็อตให้มึงลองโอ้มึงก็เราแบบหมึกช็อตคืออะไรวะได้พาไปก็ไปกินร้านอาหารไปที่ร้านอาหารปุ๊บสั่งหมึกช็อตมาว่ามึงเอาเลยเนี่ยหมึกช็อตเดี๋ยวกูถ่าย
เอ อ
story ให้ถ่าย
เออเออ
มึงกินเลยแล้วมาเป็นหมึกเป็นตัวตัวเลย
เออเออเออ
จิ้มลงในน้ำจิ้มแล้วมึงต้องกินทั้งตัวเลยก็บอกเอ้ยจริงเหรอไม่เคยกินเนี่ยก็กินปุ๊บอะไรนู่นนี่ก็โอ๊ยโอ้โหไม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ up story ลงอีฝน
ฝน
มาเลยทันที
ฝนในตำนาน
ฝนผู้จัดการพิมพ์มาว่า มึงดูว่างเนาะเที่ยวเก่งงงอ่ะ กูมาพัทยาเพราะกูมาถ่ายเทย
เออ
หนึ่ง
ก่อนนี้ไปคอนเสิร์ตเห็นเมาเมาอ่ะ
แล้วหนึ่ง
กูไปถ่ายงานเขาจ้างที่เชียงใหม่
เออ เออ
แต่อีฝนซึ่งเป็นผู้จัดการหนูพิมพ์มาบอกว่า มึงว่างเนาะเที่ยวเก่งงงอ่ะ
แล้วตอนเวลารับงานเหล่านี้ผ่านใคร
ผ่านอีฝน
ใช่ก็ต้องรู้อยู่แล้วด้วยว่ามีงานเยอะ
ใน story กูต้องมีแต่ตากล้องมั้ง กูต้องถ่ายรูปตากล้องทุกวันเช้าพี่โอ๊คขอถ่ายหน่อยนะลง story อีฝนจะได้รู้ว่าทำงานอ่ะ
เออให้
แกเช้าวันนี้อย่างนี้เหรอ
เอาถามจริงๆถามจริงๆทำไมทุกวันนี้ยังคบกับอีฝนอยู่วะ
ทำไมทุกวันนี้ยังถึงคบเขาทำแบบนี้ทำไมทุกวันนี้ถึงยังคบคุณฝนอยู่
เออ ใช่ทุกคนนะวันนั้นวันรุ่งขึ้นน่ะคุณนายชมพู่ก่อนบ่ายก็ไปก็ด่าอีฝนให้ฟังทั้งอีฝนก็อยู่ด้วยนะก็ด่าอีฝน แล้วทำไมยังเป็นเพื่อนเป็นฝูงกับมันอยู่ทำไมวะ
เออ
มันทำให้เราได้รู้ว่าเรายังเป็นคนที่ ดีอ่ะ
<laughs> นึกไม่ออกเหรอ
เป็นคนดีคนนึงอ่ะ
อ๋อเหมือนสมัยพ่อแม่เหมือนสมัยเราบอกว่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราแย่แล้วให้เรามองว่ามันมีคนที่แย่กว่าเราอีกนะอย่างเงี้ยอ๋อฝนที่คือเหมือนมาเป็นแบบ
อืม อืม ใช่ไม่ไอ้นั้นที่แบบแย่นี่ไม่ใช่ฐานะหรืออะไรนะนิสัย
หลักไม้ อ่า
ในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรานิสัยแย่แล้วมีคนที่นิสัยแย่กว่า
ให้มันสุดขีดไปเลย
อืม
เออ
ฝนคนสุดขีดและนี่คือวันก่อนค่ะวันก่อน
<laughs>